คือบางครั้งเราคิดว่าเราเข้าใจแล้ว แต่พอมาต้องมาเจอตัวบางอย่างที่บางทีอ่ะมันอยู่ในจุดเดียวกับที่เราคิดว่าเราเข้าใจแล้ว แต่มันยังมีในอีกมุมที่เราไม่เข้าใจ ซึ่ง บางทีตรงเนี้ยมันก็ สำคัญแล้วก็ช่วยปลดล็อกเราให้มันไปได้เร็วขึ้น เหมือนกับว่าอย่างตอนแรกที่ตี้เริ่มมาทำช่องนะคะ ตี้ก็ทำช่องมาในสักพักหนึ่งแล้วมันก็ไม่คืบหน้าไม่มีความคืบหน้าอะไรแบบนี้ทั้งที่เราคิดว่าเราก็ทำดีให้ประโยชน์ แต่มันไม่ได้คืบหน้าอะไรเลย สิ่งที่ได้จากครูแซมก็คือหนึ่งเลยถ้าการที่มาเจออย่างเงี้ยเราจะได้สัมผัสถึง เขาเรียกว่าการทำงานจริง บรรยากาศจริง แล้วเวลาที่เราสงสัยอะไร บางทีเรา นึกมาจากบ้านอะถ้าไม่ได้พูดคุยกันบางครั้งมันนึกไม่ออกก็มีค่ะ ใช่ก็เลยจะได้จากการที่มาเจอตัวครูแซมแล้วพอเราสงสัยอะไรพูดออกไปเขาก็ตอบกลับมาให้เราเคลียร์เลย พอมันเคลียร์แล้วทีนี้มันไปได้เร็วขึ้น เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันแก้ไปได้ทีละจุด
อืมมีตัวอย่างไหมครับพี่ตี้ที่พี่ตี้ติดอะไรแล้วก็ไปไม่ได้แล้วที่
ใช่
krusamtv ช่วยปลดล็อกให้อะไรอย่างเงี้ยครับลอง
ใช่อย่างตอนแรก ตี้เป็นคนที่ รู้ว่าตัวเองมีประสบการณ์ขายแล้วก็ทำงานด้านนี้มา แต่ออกมาทำออนไลน์เนี่ย เราไม่ได้คิดถึงจุดนี้ว่าเราจะ ควรจะมาทำด้านนี้ คือเราไม่เห็นตัวเอง แต่ว่าพอมาหาครูแซมคุยกับครูแซมปุ๊บ รู้สึกว่า มันเจอในสิ่งที่เป็นตัวเองเฉยทั้งที่เราก็ทำมาตั้งนาน แต่ตอนออกมาเริ่มทำเนี่ยคือมันไม่เห็นอย่างเงี้ย
อื
ใช่ เราจำเป็นที่จะต้องให้
ม
บางครั้งเรามองตัวเองคนเดียว หรือให้คนรอบข้างที่เขาเห็นเราทุกวันอ่ะเขาก็อาจจะตอบตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า
ใช่
อย่างที่บอกออนไลน์มันเราไม่รู้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันกำลังส่งไปถึงใครบ้าง เราไม่ได้เจอตัวเขาเป็นๆเพราะฉะนั้นใช่มันเลยจำเป็นว่าเราจะทำยังไงให้
อืม
มันดูดีดูโปร โดยที่เราก็ไม่ได้เห็นว่าหน้าลูกค้าคนนั้นๆ หรือว่าหน้าคนที่เราอยากจะสื่อเนี่ยเขาเป็นใครอย่างเงี้ยค่ะ
อืม